เฮิรตซ์ สวทตรังฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
ชั่วโมงที่สองของเวทีคนตรังค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้เป็นวันที่สองของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งเมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรกแล้วก็ประชาชนก็ให้ความสนใจไปลงทะเบียนกันไปรับการฉีดวัคซีนไม่ใช่ลงทะเบียนสิเพราะลงมาก่อนแล้วนะคะแล้วก็ยืนยันว่าในการฉีดวัคซีนครั้งนี้ หนึ่งหมื่น โดสนะคะ เจ็ดแปด มิถุนายนเนี่ยเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหรืออาจจะยังไม่ถึง หกสิบ แต่อยู่ในกลุ่มเจ็ดโรคเรื้อรังนะคะลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมเท่านั้นโดยจะรันตามวันเวลาที่ท่านจองวัคซีนไปท่านอาจจะลงทะเบียนในวันที่สิบแต่ว่า ท่านระบุว่าท่านขอรับวัคซีนในวันที่เจ็ดนะคะเราก็จะดูเวลาที่ท่านลงทะเบียนไปนะคะว่าอยู่ในลำดับวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ไล่เวลากันมาด้วยความยุติธรรมเลยทีเดียวนะคะส่วนคนที่ลงทะเบียนผ่านช่องทางอื่นนี่เดี๋ยวก็ต้องรอกันอีกนิดหนึ่งในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังลงพื้นที่ติดตามบรรยากาศการฉีดวัคซีนทั้งสองวันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังนะคะท่านผู้ว่าเองก็ได้เน้นย้ำนะคะให้ได้ชี้แจงทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนเรื่องของการฉีดวัคซีนตอนนี้เราได้มาแค่ หนึ่งหมื่น โดสค่ะเดี๋ยวมีคนลงทะเบียนเยอะกว่านั้นเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราจะทยอยถ้ามีข่าวดีว่าเราได้รับวัคซีนเพิ่มมาเมื่อไหร่ก็จะเรียนแจ้งให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันในขณะเดียวกันนะคะในเรื่องของสถานประกอบการที่เป็นคลัสเตอร์ใหม่ในพื้นที่จังหวัดตรังของเราท่านผู้ว่าก็สั่งปิดสถานประกอบการเป็นการชั่วคราวโดยไม่มีกำหนดจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะเท่านั้นยังไม่พอค่ะคุณผู้ฟังคะก็ยังมีการเร่งค้นหาเชิงรุกนะคะนำกลุ่มพนักงานและผู้สัมผัสเสี่ยงสูงผู้สัมผัสร่วมบ้านมาตรวจหาเชื้อโควิดเพื่อจำกัดวงการแพร่ระบาดให้มันไม่ต้องขยายเป็นวงกว้างนะคะอยู่ในวงแคบที่เราสามารถควบคุมแล้วก็ดูแลได้นะคะแล้วก็เตรียมพร้อมเรื่องของโรงพยาบาลสนามตอนนี้เต็มทุกที่แล้วนะคะแล้วก็แห่งที่ห้าที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังตอนนี้ก็เตรียมขยายเพิ่มเติมขึ้นมาเนื่องจากชั้นล่างยังสามารถที่จะรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กันได้ตอนนี้ไปติดตามบรรยากาศการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า วันที่สองของจังหวัดตรังของเรากับท่านนายแพทย์ตุลาการมักคุ้นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรังในฐานะโฆษกสบคจังหวัดตรังของเราสวัสดีคุณหมอค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะบรรยากาศวันแรกกับวันที่สองแตกต่างกันยังไงคะ
ครับ บรรยากาศวันแรกที่โรงพยาบาลตรังก็จะมีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการจำนวนมากนะครับ เมื่อวานที่โรงพยาบาลตรังเนี่ยมี
ค่ะ
พี่น้องที่ไม่ได้มาเพียง สี่สิบเอ็ด ท่านนะครับมามาที่เหลือเนี่ย
อืม
เก้าร้อย เกือบพันนะฮะ มา มาที่โรงพยาบาลตรัง เพราะฉะนั้นเราก็เลยปรับแผน เพราะว่าเมื่อวานที่โรบินสันเนี่ยวางไว้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง คน ก็มาใช้บริการประมาณ หกร้อย กว่าคนเท่านั้น ก็คือครึ่งหนึ่ง ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะการสื่อสารที่ไม่สามารถสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนได้ครบ
ค่ะ
ก็จะแบ่งส่วนว่าวันนี้ที่มาโรงพยาบาลตรัง ถ้าเกิดว่าหนาแน่นไปก็จะแบ่งคิวมาที่โรบินสันครับ เพราะว่าที่โรบินสันเนี่ยมีคิวอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าคิว ก็เรียนประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนที่มีคิวฉีดวันนี้นะครับ ถ้าคิวท่านอยู่ที่โรงพยาบาลตรัง สามารถเลือกมาฉีดที่ห้างโรบินสันได้นะครับ เพราะขณะนี้โฟลว์ไหลลื่นนะครับ แล้วก็สถานที่กว้างขวาง จอดรถสะดวกสบายครับ
ค่ะนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ พี่น้องประชาชนที่มีรายชื่อท่านสามารถตรวจสอบหน้าเว็บไซต์ของโรงพยาบาลต่างๆ หรือว่าเว็บไซต์ศูนย์โควิดตรังของเราได้นะคะ รายชื่อจะปรากฏอยู่ในนั้น กรณีสมมุติค่ะคุณหมอคะ กรณีหนึ่งความดันขึ้นสูงไม่ลดเลย ฉีดไม่ได้เที่ยวนี้ หรือว่าจะไม่สบายติดภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่สามารถมาฉีดได้ในครั้งนี้ และคนที่ไม่ได้ติดอะไรเลย แต่ไม่ทราบอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการสื่อสารที่อาจจะไปไม่ถึงตัวประชาชน ตรงนี้เราจะทำยังไงกับกลุ่มนี้คะคุณหมอคะ
ครับ ประการแรกก็คือหน่วยบริการจะเก็บคิวของท่านไว้นะครับ เพราะฉะนั้นการบริหารวัคซีนเนี่ยเรามีความจำเป็นจะต้องฉีดให้หมด หนึ่งหมื่น โดสทั้งจังหวัดตรังนะครับ ก่อนที่จะสิ้นสัปดาห์นี้ เพราะว่าจะเป็นตัวที่กระทรวงสาธารณสุขจะใช้ในการจัดสรรวัคซีนในสัปดาห์ต่อไปนะครับ เพื่อให้เราได้วัคซีนมาฉีดพี่น้องประชาชนในสัปดาห์ถัดไป จึงต้องเรียกคิวสำรองของวันพุธ หรือถ้าเป็นอีกก็คือวันพฤหัสอาจจะต้องมาฉีดจนหมด หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น โดสนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เป็นคิววันนี้หรือเมื่อวานนี้ที่ไม่ได้มาด้วยเหตุผลความจำเป็น
ค่ะ
หรือว่าเหตุผลที่ท่านอาจจะพลาดการสื่อสารก็ขอให้สบายใจได้นะครับ แล้วก็มาแจ้งกับทางหน่วยบริการนะครับ หน่วยบริการก็จะฉีดให้ท่านสำหรับล็อตถัดไปนะครับ เพราะท่านจะเป็นคิวแรกสำหรับการบริการล็อตถัดไปครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าจังหวัดตรังของเรา เราได้จัดสรรวัคซีนอย่างเป็นธรรม และวันนี้เป็นในส่วนของคนที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมเท่านั้น ไม่ต้องกังวลไป หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเก็บวัคซีนไว้รอไม่ได้ คุณหมอวัคซีนมันมีอายุการเก็บได้นานแค่ไหนคะ
ครับ จริงๆวัคซีนเนี่ยพอมีอายุการเก็บนะครับ แต่ว่าการเปิดขวดหนึ่งเนี่ยจะฉีดให้พี่น้องประชาชนได้สิบคน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปิดแล้วเนี่ยก็จะต้องหาคนมาฉีดให้ได้สิบคนนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองก็คือว่าการบริหารวัคซีนอย่างที่ผมเรียนให้ทราบตอนต้น กระทรวงสาธารณสุขจะจัดสรรวัคซีนต่อเมื่อเราฉีดหมด เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บเอาไว้แต่ว่ายังไม่หมดสัปดาห์หน้าเราจะไม่ได้รับวัคซีนเพิ่มเติม เพราะฉะนั้นเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนโดยรวมนะครับ เราก็จะจำเป็นจะต้องฉีดให้ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่จองมาแล้วก็เก็บเก็บชื่อไว้แต่วัคซีนเราขอฉีดให้หมดเพื่อสัปดาห์หน้าจะได้มีวัคซีนสำหรับพี่น้องประชาชนท่านมาสัปดาห์หน้าก็จะได้รับการฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันครับ
ยืนยันว่าเราเอารายชื่อที่ตกหล่นในสัปดาห์แรกใน ใน สองสาม วันแรกเนี่ย เอาไปไว้ลำดับต้นๆของรอบถัดไปนะคะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถ้าเกิดว่าเราฉีดไม่หมดเขาก็จะเห็นว่าเอ๊ะตรังไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นเขาก็อาจจะตัดสิทธิ์เราได้เพราะฉะนั้นค่ะเพื่อที่พี่น้องประชาชนจะได้รับประโยชน์โดยตรงนะคะวันนี้สื่อสารทำความเข้าใจถ้าใครเห็นรายชื่อแล้วเอ๊ะเป็นเพื่อนข้างบ้านเราก็ยังไม่ทราบก็ช่วยไปบอกให้เขาได้ทราบกันแล้วก็ไปฉีดวัคซีนวันนี้เปิดทั้งวันเลยใช่ไหมคะที่โรบินสันใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับห้างโรบินสันเปิดบริการจริงๆเราเปิด สิบโมงแต่พี่น้องประชาชนมาปุ๊บแล้วก็เจ้าหน้าที่พร้อมเราก็เปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงยี่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็วันนี้จะเปิดไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่มีรายชื่อนะครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองไม่ว่าจะเป็นชื่อที่โรงพยาบาลตรังหรือชื่อที่ห้างโรบินสันนะครับขอให้ท่านมารับบริการที่ห้างโรบินสันได้นะครับ
ค่ะแล้วอำเภอรอบนอกล่ะคะคุณหมอมีรายงานเข้ามาไหมว่าประชาชนไปฉีดวัคซีนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
ครับเรียกว่าส่วนใหญ่นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีบางจุดเท่านั้นที่ว่าการสื่อสารอาจจะไปไม่ถึงพี่น้องประชาชนนะครับเช่นที่อำเภอวังวิเศษเนื่องจากการรอวัคซีนได้เพิ่มนะครับโดยเทคนิคอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าพยาบาลกับเภสัชกรก็จะช่วยกันในการรอวัคซีนเพราะขวดหนึ่งที่บรรจุ ห้าซีซีนะครับอาจจะมีบางขวดที่ได้ถึง หกจุดห้า ซีซี เราก็จะสามารถรอได้ประมาณ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง โดสในบางที่เพราะอย่างที่อำเภอหาดสำราญนะครับเราได้รับจัดสรร แปดสิบ คนเท่านั้นเพราะฉะนั้นจะได้รับ แปด ขวดแต่เจ้าหน้าที่ก็ด้วยความพยายามนะครับสามารถรอวัคซีนได้ขวดหนึ่ง สิบสอง คนเพราะเมื่อได้ขวดหนึ่ง สิบสอง คนที่หาดสำราญพี่น้องประชาชนจึงได้จนถึง เก้าสิบหก ท่านนะครับอันนี้เรียกว่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมายด้วยซ้ำนะครับอันนี้เป็นความร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือของเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่น้องประชาชนรวมถึงเจ้าหน้าที่ทางปกครองนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสมในการตามพี่น้องประชาชนมารับวัคซีนครับ
ค่ะเมื่อวานนี้คุณหมอพูดประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยในไลฟ์สดแต่ว่ามีคุณผู้ฟังทางบ้านหลายคนอาจจะไม่ได้ดูไลฟ์สดอยากให้คุณหมอได้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าในเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนหรือว่าการจัดสรรวัคซีนมาให้จังหวัดตรังเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีคลัสเตอร์โรงงานอุตสาหกรรมนะคะคุณหมอคะเชิญค่ะ
ครับในตัวเลขที่ได้รับจัดสรรวัคซีนนะครับเดิมเราได้รับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน โดสนะครับมีพี่น้องประชาชนลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมเนี่ย สี่หมื่นสามพัน กว่าคนนะครับเพราะการจัดสรรวัคซีนเนี่ยเดิมจะจัดสรร ห้าหมื่นหนึ่งพัน โดสแต่ว่าขณะนี้เนื่องจากวัคซีนส่วนหนึ่งต้องแบ่งไปตามพื้นที่ระบาดในกรุงเทพและปริมณฑลตามต่างจังหวัดจึงได้วัคซีนน้อยนะครับเพราะวัคซีนของจังหวัดตรังที่ได้ หนึ่งหมื่น โดสเนี่ยก็จะเป็นการจัดสรรตามการลงทะเบียนหมอพร้อมเป็นหลักเพราะแม้ว่าจังหวัดตรังมีพื้นที่การระบาดในเขตอำเภอกันตังหรือเขตอำเภอสิเกาที่เป็นเขตพื้นที่การระบาดในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเราก็จะได้รับจัดสรรวัคซีนด้วยเหตุผลนี้ในระลอกถัดไปเพราะพี่น้องประชาชนหลายคนที่อยู่ในพื้นที่การระบาดอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมได้รับวัคซีนน้อยกว่าที่อื่นเพราะในนี้เราจัดสรรตามการลงทะเบียนหมอพร้อมนะครับยังไม่ได้จัดสรรตามพื้นที่ระบาดแต่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อวัคซีนที่ได้จัดสรรตามพื้นที่ระบาดมาเราก็จะจัดสรรให้พี่น้องประชาชนตามพื้นที่ระบาดต่อไปนะครับ
ค่ะนะคะเรื่องของวัคซีนค่ะคุณหมอคะมีหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะชิโนฟาร์มก็น่าสนใจแล้วที่จังหวัดทำเรื่องไปตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างแล้วคะ
ครับในส่วนของวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับส่วนขององค์การบริหารจังหวัดตรังที่ขอจัดซื้อไป สี่หมื่น คนนะครับ แปดหมื่น โดสเนี่ยคงต้องรอความชัดเจนจากกระทรวงมหาดไทยในการที่จะมีหนังสือเวียนเพื่อทำคำสั่งอนุญาตให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยสามารถใช้เงินงบประมาณจัดซื้อวัคซีนได้นะครับในส่วนของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตรังนะครับก็ได้ทำหนังสือยืนยันไปนะครับในการจัดซื้อวัคซีน
อืม
เก้าหมื่นสามพัน โดสนะครับสำหรับ คนในโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งได้รับการตอบรับจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับขณะนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการประสานงานนะครับแล้วก็ขั้นตอนการจัดซื้อวัคซีนเมื่อวัคซีนเดินทางมาถึงประเทศไทยนะครับก็จะได้รับการประสานจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการที่จะจัดส่งวัคซีนมาจังหวัดตรังครับ
ค่ะเราก็หวังว่าเราจะได้รับข่าวดีนะคะอย่างน้อยภาคอุตสาหกรรมเขาก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะยอมจัดซื้อเองมาเพื่อที่จะให้บริการกับพนักงานในโรงงานอุตสาหกรรมพอพูดถึงโรงงานอุตสาหกรรมค่ะคุณหมอคะจังหวัดตรังของเราได้รับการชื่นชมจากหลายๆจังหวัดโดยเฉพาะท่านโฆษกสบกกลางนะคะที่ท่านบอกว่ามีการบริหารจัดการเรื่องของคลัสเตอร์โรงงานอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเราเล่าให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ฟังหน่อยสิคะว่าในการจัดการ Bubble and Seal หรือว่า Factory Quarantine ที่เราได้ทำการค้นหาเชิงรุก Active Case Finding ในสถานประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมของเราเนี่ยเราดำเนินการกันยังไงคะ
ครับในเบื้องต้นนะครับการจัดทำแนวทางต่างๆสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังได้ร่วมกับอุตสาหกรรมจังหวัดตรังและสภาอุตสาหกรรมนะครับในการที่จะสนับสนุนองค์ความรู้และก็แนวทางต่างๆนะครับมัน Bubble and Seal เนี่ยก็คือการที่เราเรียกว่าปิดผนึกโรงงานไว้ไม่ให้บุคคลภายในโรงงานออกมาปนเปื้อนกับบุคคลภายนอกและไม่รับเชื้อเข้าไปข้างในนะครับเพราะขณะนี้มีโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งนะครับที่ได้เลือกวิธีการ Bubble and Seal ด้วยตัวเองนะครับอันนี้เป็นกระบวนการป้องกันการติดเชื้อก่อนที่จะมีเชื้อเข้าไปในโรงงานนะครับเพราะบางโรงงานก็จะมีเชื้อเข้าไปแล้วเมื่อมีเชื้อเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะทำการเรียกว่าควบคุมโรคนะครับโดยการที่จะลงไปสอบสวนหาว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเท่าไหร่แล้วก็ทำการตรวจหาเชื้อถ้าพบว่ามีเชื้อในเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับก็จะดำเนินการปิดโรงงานและทำการค้นหาเชิงรุกทั้งโรงงานอย่างที่เราทราบในโรงงานนาเมืองเพชรพาราวูและก็โรงงานศรีตรังโกลฟนะครับซึ่งเราได้รับความร่วมมืออย่างดีจากโรงงานในการที่จะอาสาปิดตัวเองก่อนนะครับในช่วงทำ Active Case Finding และเมื่อเราสามารถตรวจทั้งหมดอย่างที่พี่น้องประชาชนทราบว่าเมื่อวานนี้ทั้งคลัสเตอร์ของโรงงานศรีตรังโกลฟและโรงงาน นาเพิงเพชรพาราวูดนะครับก็มีผลรายงานออกมาหมดแล้วแล้วก็บางส่วนอยู่ในโรงงานเป็น Factory Quarantine นะครับรอครบ สิบสี่ วันบางส่วนก็อย่างนาเพิงเพชรพาราวูดก็มีทั้งส่วนที่เป็น Factory Hospital นะครับคือจัดเป็นโรงพยาบาลสนามในส่วนของโรงงานเลยเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวเมียนมานะครับในการที่จะให้ครบ สิบสี่ วันหลังจากการติดเชื้อเมื่อหายแล้วก็จะสามารถกลับมาปฏิบัติงานได้ตามปกตินะครับอันนี้คือแนวทางการจัดการของจังหวัดตรังซึ่งเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดตรังก็ได้เชิญประชุมนะครับท่านประธานอุตสาหกรรมเพื่อวันนี้จะได้เริ่มคิกออฟโครงการที่จะป้องกันการติดเชื้อการแพร่ระบาดในโรงงานอุตสาหกรรมต่อไปครับ
ค่ะ คุณหมอคะ ในกรณีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดตรัง ตอนนี้เชื้อนำเข้านี้ค่อนข้างน้อย คือถือว่าน้อยมากแล้วล่ะ แต่มันเป็นคลัสเตอร์ที่เกิดขึ้นในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นการนำเชื้อเข้าสู่ครัวเรือน ครอบครัวสัมผัสใกล้ชิดกันมากเลย เราจะสื่อสารความเสี่ยงไปถึงพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ยังไงคะ
ประการแรกนะครับเรื่องการสัมผัสเสี่ยงสูงในบ้านนะครับผมยังยืนยันว่าพี่น้องประชาชนควรจะต้องปฏิบัติตัวตามมาตรการของจังหวัดแม้กระทั่งในบ้านนะครับเช่นท่านควรสวมหน้ากากอนามัยเวลาอยู่ใกล้ชิดกันนะครับและเวลารับประทานอาหารควรจะแยกกันมีการล้างมือเป็นประจำรวมทั้งทำความสะอาดพื้นที่ผิวสัมผัสนะครับสำหรับท่านที่เดินทางออกมาทำงานนอกบ้านเมื่อท่านกลับเข้าไปในบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นของใช้การแยกใช้ห้องน้ำหรือว่าทำความสะอาดห้องน้ำหลังจากการใช้ก็จะเป็นลดการลดโอกาสที่จะมีการแพร่กระจายในการสัมผัสในครัวเรือนนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าเมื่อเราเจอการระบาดที่ใดก็ตามนะครับสุดท้ายวงที่สองก็จะเกิดขึ้นในครัวเรือนของท่านวันจึงขอย้ำพี่น้องประชาชนให้มีการปฏิบัติตามมาตรการนะครับที่ได้แนะนำไปในครัวเรือนครับสำหรับการที่มีการระบาดในที่ทำงานก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าพี่น้องประชาชนสามารถรักษามาตรการของการสวมหน้ากากอนามัยในขณะที่เวลาปฏิบัติงานและแยกกันรับประทานอาหารนะครับไม่รวมกลุ่มกันรับประทานอาหารเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านถอดหน้ากากอนามัยมีการพูดคุยกันมีการรับประทานอาหารก็จะทำให้เป็นจุดเสี่ยงของการแพร่เชื้อสองจุดนี้ครับเป็นจุดเสี่ยงใหญ่ที่พี่น้องประชาชนถ้าปฏิบัติตามแล้วก็จะลดโอกาสการรับเชื้อเข้าไปได้ครับ
ค่ะนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณค่ะ ท่านนายแพทย์ตุลาการมักคุณนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรัง ในฐานะโฆษกสบคจังหวัดตรังนะคะ ที่เกียรติสวทตรังของเราขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะส่งกำลังใจให้คุณหมอในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับและสวัสดีไปยังพี่น้องประชาชนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะท่านนายแพทย์ตุลาการมักคุณนะคะเราจะได้ฟังคุณหมอพร้อมกับแพทย์หญิงทิพย์รดาบุญชัยรองโฆษกสบคนะคะแถลงข่าวเป็นประจำทุกวันถ้าไม่ผิดพลาดหรือมีเรื่องเร่งด่วนเข้ามาก็จะเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสวทตรังเราไลฟ์ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรายการกันแบบสดๆค่ะผ่านทาง Facebook Fanpage สวทตรังไลฟ์นะคะแล้วก็ในบางครั้งคนที่ไม่ได้ติดตามหน้า Facebook Fanpage ของเราเราก็จะนำเสียงการแถลงข่าวในแต่ละวันมาฝากกันในช่วงของเวทีคนตรังด้วยนะคะก็คอยติดตามกันก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
ยุทธศาสตร์ชาติได้กำหนดเป้าหมายการขับเคลื่อนการพัฒนาให้ประเทศเจริญก้าวหน้าไปในอนาคตซึ่งทรัพยากรมนุษย์เป็นปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญในการยกระดับการพัฒนาประเทศในทุกมิติไปสู่เป้าหมายการเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วที่ขับเคลื่อนโดยภูมิปัญญาและนวัตกรรมในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ซึ่งทิศทางการขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพคนตลอดช่วงชีวิต มุ่งเน้นการเสริมสร้างสภาพแวดล้อมตั้งแต่ระดับครอบครัว ชุมชนและประเทศ ให้เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพคนไทยตลอดช่วงชีวิต เพื่อให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สามารถพัฒนาตน และเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาสังคม นางตรีนุชเกยุรินทร์จัดหางานจังหวัดตรังเปิดเผยว่าการพัฒนาและยกระดับศักยภาพวัยแรงงานให้สอดคล้องกับความสามารถเฉพาะบุคคลและความต้องการของตลาดแรงงานมีส่วนสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจและผลิตภาพเพิ่มขึ้นให้กับประเทศและการพัฒนาคนเชิงคุณภาพในทุกช่วงวัยเพื่อสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีศักยภาพมีทักษะความรู้และความสามารถในการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าและเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศซึ่งผู้ต้องราชทัณฑ์ในเรือนจำและทัณฑสถานต่างๆก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายเฉพาะที่จะต้องมีการพัฒนาและยกระดับศักยภาพเพื่อให้คนกลุ่มนี้ได้มีงานทำและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังจึงได้ร่วมกับเรือนจำจังหวัดตรัง สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตรัง และสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตรัง ขับเคลื่อนโครงการประชารัฐร่วมสร้างงานสร้างอาชีพผู้ต้องขังอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างโอกาสและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ผู้ต้องขัง เตรียมความพร้อมในด้านทักษะฝีมือ จริยธรรม ให้มีรายได้เป็นเงินทุน เพื่อนำไปประกอบอาชีพหลังพ้นโทษ และไม่ให้หวนกลับมากระทำผิดซ้ำซึ่งเป็นการส่งเสริมคนดีสู่สังคม
สำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังในสังกัดของกรมการจัดหางานนะคะได้ให้ความสำคัญกับคนไทยของเราอยู่แล้วในการส่งเสริมการมีงานทำทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุและทุกลักษณะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุคนพิการและนะคะผู้อยู่ในสถานพินิจในเรือนจำในเรือนจำเนี่ยเรามุ่งสู่ในเรื่องของการส่งเสริมคนดีสู่สังคมก็คือเข้าไปฝึกอาชีพเข้าไปแนะแนวอาชีพเข้าไปทดสอบบุคลิกของแต่ละคนว่าเหมาะสำหรับการประกอบอาชีพไหนเมื่อพ้นโทษออกมาท่านจะได้ประกอบอาชีพที่เหมาะสมกับบุคลิกภาพของท่านมีอาชีพและไม่ได้กลับไปทำผิดซ้ำสองอีกนะคะก็จะได้มีอาชีพเข้าไปสาธิตการประกอบอาชีพอิสระเพื่อให้เป็นแนวทางนะคะในการที่จะประกอบอาชีพต่อไปเมื่อออกสู่โลกภายนอก
ทั้งนี้มีการดำเนินการนำผู้ต้องขังชั้นดีไปฝึกทักษะฝีมือนอกเรือนจำก่อนพ้นโทษ ซึ่งนายจ้างผู้ควบคุมการฝึกจะเห็นความสามารถในการทำงาน หลายสถานประกอบการมีการรับผู้พ้นโทษเหล่านี้เข้าทำงาน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการรับงานไปทำที่บ้าน โดยผู้พ้นโทษที่สนใจจะประกอบอาชีพอิสระ สามารถจดทะเบียนเป็นผู้รับงานไปทำที่บ้าน หรือกู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านสำหรับซื้อวัตถุดิบและอุปกรณ์การผลิต หรือขยายการผลิตเพื่อสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับผู้รับงานไปทำที่บ้านด้วย
คุณกำลังฟังเวทีคนตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต
ค่ะคุณผู้ฟังคะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดตรังของเราวันนี้ถึงแม้ว่าจะมียอดผู้ป่วยสะสมกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แปดสิบ เดี๋ยวนะ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม รายแล้วนะคะ ในจำนวนนี้ก็รักษาหายไป สามร้อย กว่าราย แล้วช่วงนี้ที่มีคนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลเยอะเนื่องจากว่ามีการระบาดเป็นกลุ่มก้อน อ่า ในช่วงหลังๆในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ วันหนึ่งก็เป็นร้อย ก็เลยทำให้มีผู้ป่วยที่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลแบบ อ่า ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วก็กลับบ้านได้รายวันอย่างต่อเนื่อง เราหวังว่าเมื่อเราสามารถสกัดการแพร่ระบาดในโรงงานอุตสาหกรรมได้แล้วเนี่ยตัวเลขของเราก็จะนิ่งแล้วก็ค่อยๆลดลงตามลำดับนะคะ อย่างไรก็ตาม ตามที่เราได้ทราบข่าวว่ามีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า หนึ่งรายในพื้นที่จังหวัดตรังเมื่อหลายวันก่อนนะคะ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะโดยทางจังหวัดนะคะก็มีเงินที่ได้รับบริจาคในการก่อสร้างโรงพยาบาลสนามนะคะให้การช่วยเหลือกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตซึ่งคุณจีราพรพัสสิริซึ่งเป็นบุตรสาวของคุณสมพรพัสสิริอายุ ห้าสิบสี่ ปีที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า รายแรกของจังหวัดตรังก็ได้เข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังที่ห้องปฏิบัติราชการนะคะโดยท่านผู้ว่ากระจรศักดิ์เจริญโสภาได้มอบเงินช่วยเหลือทั้งเป็นค่าค่าลงศพ สามพันห้าร้อย บาทค่าเคลื่อนย้ายศพนะคะเจ้าหน้าที่ห้าคน หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบพิธี หนึ่งพัน บาทค่าถวายพระภิกษุประกอบพิธีหนึ่งรูปห้าร้อยบาทและมีค่าดำเนินการจัดการพิธีฌาปนกิจโดยสัปเหร่ออีก หนึ่งพัน บาทรวม แปดพันห้าร้อย บาทนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นเงินที่ท่านผู้ว่าบอกว่ายังไงก็ต้องหามาเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต ให้ได้นะคะก็เป็นรายแรก ของจังหวัดตรังยืนยันว่าจังหวัดตรังเราไม่ทอดทิ้งประชาชนและขอประชาชนได้ช่วยกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะตรงนี้ก็เป็นหนึ่งส่วนที่เราได้ดำเนินการไปทีนี้ในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะวันเสาร์ที่ผ่านมาเราก็ไปไปเจอพอดีไปไปแถลงข่าวแล้วก็ไปเห็นพอดีคุณผลขวัญนุ้ยผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคใต้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยท่านหัวหน้านรินทร์พลายด้วงหัวหน้าสำนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตลำพูรานะคะก็ส่งมอบผ้าห่มหกสิบผืนพัดลมยี่สิบห้าตัวหน้ากากอีกหนึ่งร้อยกล่องให้กับท่านผู้ว่ากระจรศักดิ์เจริญโสภาเพื่อจะนำไปใช้ในโรงพยาบาลสนามแห่งที่ห้าที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตตรังนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวนะคะซึ่งทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนี่เขาก็ได้เดินหน้าส่งกำลังใจ มอบสิ่งของในการช่วยเหลือสนับสนุนนะคะโรงพยาบาลสนามของจังหวัดต่างๆมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้ดำเนินการในพื้นที่จังหวัดตรังทีนี้ในการคัดกรองเรือสินค้าที่เข้ามาจากต่างประเทศสอนชนหรือว่าศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดตรังโดยท่านนาวาเอกเฉลิมพลโกมลฤทธิ์นะคะก็ได้มีการบูรณาการร่วมกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตรังสำนักงานสาธารณสุขอำเภอกันตังไปติดตามตรวจหนังสือเดินทางตรวจคัดกรองวัดไข้คนประจำเรือที่เดินทางมาต่างจากต่างประเทศต่อเนื่องเป็นประจำเลยค่ะคุณผู้ฟังคะอ่าแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นที่ท่าเรือของเทศบาลกันตังท่าเรือบ้านนาเกลือท่าเรือของเอกชนอื่นๆนะคะอ่าโดยได้ให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวของลูกเรือนะคะในการป้องกันตัวเองแล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่าก็มีการคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกเรือในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ต้องมีการ คือเรียกว่า กักตัวไว้นะคะไม่ให้แบบต้องเดินเข้าเข้ามาสู่ชุมชนอะไร เหล่านี้เพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดเพราะว่าในการตรวจวัดไข้ครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบใช่ไหมคะบางคนอุณหภูมิร่างกายปกติเลยไม่ได้มีไข้ไม่มีอะไรที่จะบ่งชี้ว่าเป็นโควิด สิบเก้า แต่ตรงนี้เราคุมเข้มไว้เพราะว่าเราต้องการป้องกันไว้ก่อนไม่ให้มีการนำเข้าเชื้อจากต่างประเทศเข้ามานะคะในขณะที่อำเภอต่างๆอย่างอำเภอเมืองตรังก็คุมเข้มโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ตลาดสถานประกอบการส่งชุดปฏิบัติการร่วมนะคะซึ่งมีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขกอรมน นะคะก็ลงไปให้คำแนะนำไปติดตามการปฏิบัติ ตามมาตรการของสาธารณสุขในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดตรังของเราด้วยทีนี้พูดถึงเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมท่านผู้ว่าได้เรียกผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมกว่า สี่สิบ รายซึ่งเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่มีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนขึ้นไปก็มีสามมาตรการนะคะในการคุมเข้มการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็ไม่ต้องการที่จะให้เกิดคลัสเตอร์ในโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมาคือมาตรการป้องกันเฝ้าระวังและควบคุมโรคมาตรการป้องกันก่อนค่ะเพื่อไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ในโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มเติมเราต้องลดความเสี่ยงโดยการหลีกเลี่ยงการรวมตัวกันของพนักงานในสถานที่ทำงานให้มากที่สุดท่านผู้ว่าขอให้ทุกโรงงานนะคะได้เหลื่อมเวลาการทำงานแบ่งโซนการทำงานแบ่งกลุ่มพนักงานกลุ่มนี้เข้างานตอนนี้ไปพักตอนนี้แล้วก็อยู่ในแผนกนี้อยู่ในโซนนี้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เหลื่อมเวลาคือไม่ให้เจอกันเลยอ่ะ ไม่ให้เจอคือไม่ให้รวมกลุ่มกันทั้งโรงงานนะเนาะรวมกันเจอกันเฉพาะในโซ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 นสมมุติมีการระบาดขึ้นมา เราก็สามารถปิดโรงงานเฉพาะโซนเฉพาะส่วนได้แบบนี้ล่ะค่ะด้านที่สองคือด้านการเฝ้าระวังก็ต้องคัดกรองสุขภาพของพนักงานกรอกรายละเอียดใน Google Form Google Form นี้ก็จะเชื่อมโยงกับสำนักงานสาธารณสุขนะคะไทยเซฟไทยอะไรประมาณนี้แหละนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราได้สะดวกในการคัดกรองเชิงรุกเพราะว่าในการติดตามสุขภาพพนักงานโรงงานก็จะทราบว่าวันนี้พนักงานคนนี้อุณหภูมิสูงนะเริ่มมีไข้นะไปรับยาอะไรยังไงก็จะได้นำมาสู่การคัดกรองนะคะแล้วก็ตรวจหาเชื้อเลยกันไว้ก่อนเลยแล้วก็สุดท้ายด้านการควบคุมโรงงานจะต้องเตรียมพร้อมสถานที่กักกันตัวหรือที่เราเรียกกันว่า Factory Quarantine สถานที่กักกันตัวภายในโรงงานเตรียมรับมือกับการแพร่ระบาดของกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมถ้ามันเกิดขึ้นถ้าไม่เกิดก็ไม่เป็นไรดีซะอีกนะคะแต่ถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะมีสถานที่ที่จะพร้อมรองรับพนักงานของเราถ้าโรงงานยังไม่มีสถานที่ที่เหมาะสมก็อาจจะอาศัยสถานที่ข้างเคียงที่จะต้องไปดูแลไปดำเนินการสำรองที่เอาไว้นะคะในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นมานี่คือมาตรการของจังหวัดตรังในขณะที่การประชุมสภาเทศบาลนครตรังครั้งแรกหลังจากกกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการแถลงนะคะนโยบาย ของทางผู้บริหารเทศบาลนครตรังนะคะเดี๋ยวคุณสุนทรีแนบเชยผู้สื่อข่าวของเราจะได้ลงพื้นที่ไปติดตามนะคะซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังนะคะใน ไม่ใช่วันนี้สิเขาประชุมกันมาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสี่มิถุนายนนะคะแต่ยังไม่มีโอกาสได้มาเล่าสู่กันฟังเลยเรียกว่าเปิดสภากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยมีคุณประเวศไกรเทพสมาชิกสภาเทศบาลนครตรังเขตสองได้รับเลือกดำรงตำแหน่งประธานสภาเทศบาลนครตรังนะคะแล้วก็มีรองประธานคือคุณสุเทพหม่อมวง สภาสมาชิกสภาเทศบาลนครตรังเขตหนึ่งและคุณวันลบช่วยบำรุงปลัดเทศบาลก็ดำรงตำแหน่งเลขาสภาเทศบาลนครตรังนะคะซึ่งเขาจะมีการประชุมสมัยสามัญสมัยที่หนึ่งระหว่างวันที่สิบมิถุนายนถึงเก้ากรกฎาคมก็คือมีกำหนดสามสิบวันสมัยที่สองจะประชุมระหว่างหนึ่งสิงหาถึงภายในเดือนสิงหาและสมัยที่สามก็จะประชุมภายในเดือนตุลาสมัยที่สี่ก็ธันวาแล้วก็เริ่มประชุมสภาสมัยแรกนะคะปีหกห้าก็คือตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสองมีนาคมนะคะก็มีอะไรก็จะได้ติดตามมานะคะโดยสมาชิกสภาเทศบาลนครตรังทั้งหมดนะคะก็กล่าวปฏิญาณจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทั้งจะซื่อสัตย์สุจริตและปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นกันด้วยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของการประชุมสภาเทศบาลนครตรังครั้งแรกเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะคุณผู้ฟังเอาละค่ะวันนี้ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการสื่อสารความเสี่ยงไปยังพี่น้องประชาชนนะคะป้องกันการนำเชื้อเข้าสู่ครอบครัวนะคะหรือว่า ครัวเรือนของเราก็ต้องรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลล้างมือบ่อยๆชำระล้างร่างกายเมื่อกลับมาจากแหล่งชุมชนก่อนจะไปสัมผัสพูดคุยกับผู้สูงอายุรวมไปถึงผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่อยู่ที่บ้านญาติที่ อ่าอยู่คนละพื้นที่กันตอนนี้งดเดินทางไปเยี่ยมกันเลยค่ะถ้าไม่มีความจำเป็นขั้นสูงสุดอ่านะอย่าไปเยี่ยมกันส่งความคิดถึงผ่านไลน์อ่า วิดีโอคอลกันก็ได้ได้เห็นหน้าค่าตาได้คุยกันนะคะเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ร่วมกันนะคะโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์แก้วน้ำจานชามช้อนส้อมเวลาทานอาหารก็ของใครของมันกันเลยอย่ารวมกันนะคะถ้ามีผู้สูงอายุในบ้านเป็นไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอจมูกแล้วก็ ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลเนาะอย่าเพิ่งซื้อยามากินเองเลยตอนนี้ยังไงก็ไปโรงพยาบาลก่อนนะคะไม่ต้องรอให้อาการรุนแรงนะคะเรารีบไปตรวจเสียแต่เนิ่นๆจะได้สบายใจกัน ทุกฝ่ายนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในบ้านในครอบครัวของเราค่ะค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของรายการเวทีคนตรังหมดลงแล้วนะคะต้องขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หลังข่าว เก้านาฬิกาวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการเวทีคนตรังได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทตรัง ฟังทั่วโลกกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต